แจกมาแล้ว96คันแจกมาแล้วกับทองคำมูลค่า1ล้านบาทได้ไปพลิกชีวิตถึง2คนนับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสุดท้ายที่จะพลิกชะตาพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินถาสิงหาคมนี้เรามีนัดกันนะพี่น้องชาวไทยอย่าพลาดเพราะรายชื่อบนกระดาษนั้นอาจเป็นคุณ แค่สิ้นปีแต่เขาคนนี้ไม่มีแฟนมันจะสิ้นใจอยู่ยัว้าวเขาดาวอะเปลี่ยนปีแต่รักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปว้้วเขาดาวกับใครก็ยังไม่รู้แต่เขาอะเลิฟอยูนะรู้อย่างดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขาดงเขาดาวอะไรต่อกันหลายคนนี่มันกลางปีอยู่จะมาเขาดาว เอาเป็นคนละเขาดาวกันเหรอกร็ใช่สิมันก็เป็นการเขาดาวเหมือนกันนะคะแต่เป็นการเขาดาวเข้าสู่ล้านต่อไปอีก3วันกับกิจกรรมบ้าแด<บ>ง<บ>ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง,สองในวันนี้ก็เหมือนเดิมกับก,บการแจกรถมอเตอร์ไซค์ลายลิมิเต็ดอิดิชั่นใครจะเป็นผู้โชคดีไปแจกโชคกันเลยครับ ด้ไไ่มผู้โชคดีได้แก่คุณสมชายยิ้มย่องยินดีด้วยคร no. ับเป็นผู้โชคดีจริงๆนะเราต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มสุดคุ้มจริงๆเพราะฝาคาราบาวแดงเนี่ย สามารถลุ้นโชคได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และลุ้นล้านด้วยนะคะยืนราคา1ิบาทเท่าเดิมจ้าจ้อมกันแบบนี้นะคุณผู้ชมจะได้ร่วมลุ้นล้านต่อไปกับพวกเราในว<ผ>ันที่5สิงหาคมนี้นะครับไม่แน่นะไม่แน่นะเศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นเราเฮ้ยเป็นคน,นคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดแบบนี้อย่าบอกนะว่าแอบส่งฝาคา,าราบาวแดงกับคันสูนคุณสองมาร่วมสนุกใช่ไหมมา แบบนี้เขาเรียกมีพิรุษนะคะมีพิร,าารุษตรงไหนรตรงนิ้วมือนี่แหละค่ะทุกทุกตรงเลยแหละ